สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเรียวตะวันตึงตระกูลในช่วง Biz Life เช่นเคยนะครับและในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับซึ่งในวันนี้ครับทาง PEA นะครับก็ได้จัดพิธีมอบรางวัลการไฟฟ้าดีเด่นประจำปี 2557 ครับ เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2558 เวลา 9 นาฬิกานายสาธิตรุ่งจิรธนานนท์รองผู้ว่ากิจการสังคมและสิ่งแวดล้อมรักษาการแทนผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการไฟฟ้าดีเด่นโดยมีนายเสริมสกุลคล้ายแก้วรองผู้ว่าการสายงานทรัพยากรบุคคลกล่าวรายงานณห้องอเนกประสงค์ชั้น 6 อาคาร LED สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สืบเนื่องจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้จัดพิธีมอบรางวัลไฟฟ้าดีเด่นประจำปี 2557 เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติสร้างความภาคภูมิใจและมีความมุ่งมั่นพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นและเป็นตัวอย่างให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอื่นยึดถือเป็นต้นแบบส่งผลให้ผู้ใช้การไฟฟ้าเกิดความเชื่อมั่นในการให้บริการที่ดีจึงได้จัดให้มีการคัดเลือกการไฟฟ้าดีเด่นของ PEA ประจำปี 2557 ประกอบด้วยรางวัล 5 ด้าน 26 รางวัล 27 การไฟฟ้าประกอบด้วยรางวัลชนะเลิศ 13 รางวัลรองชนะเลิศ 13 รางวัล 14 การไฟฟ้า
คือทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราเนี่ย มุ่งที่จะสนองนโยบายรัฐบาลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการให้ความสำคัญกับประชาชนก็คือลูกค้า แล้วก็ มุ่งไป ในการที่จะว่าทำยังไงที่จะให้การบริการที่ดีให้ คุณภาพไฟฟ้าที่ดีให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมหรือว่าต้องการที่จะทำอะไรให้กับสังคมเนี่ยเราจึงได้พิจารณาจัดให้มีการประกวดเรื่องการไฟฟ้าดีเด่นเพื่อเป็นการกระตุ้นให้กับทุกสำนักงานทั่วประเทศของเราซึ่งมีอยู่ตั้ง 700-800 แห่งเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการที่จะต้องให้บริการที่ดีกับลูกค้าสร้างคุณภาพที่ดีให้กับลูกค้านะครับโดยการจัดประกวดจะเป็นการกระตุ้นตรงที่ว่าเรามี best practice ในการที่จะให้ทุกสำนักงานเนี่ยได้เห็นตัวอย่าง แล้วก็ต้องการที่จะให้สำนักงานที่ ได้รับรางวัลเนี่ย สามารถที่จะ เขาเรียกคล้ายๆ maintenance ตัวเองเอาไว้ที่จะเป็นผู้บริการที่ดีตลอดไป